สวัสดีค่ะ วันนี้น้องชีจะมาชวนทุกคนเล่นหรือมาฝึกเล่นเพลงตายทั้งเป็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันก่อนนะคะ แต่เล่นช้าๆนะคะ
Go. เธอไม่ตายแต่จะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายหยุดลนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงแค่เพียงแต่เขา อยากให้เขานั้นดีด้วยเราถูกที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งมาแลกไม่เก่าตายทั้งเป็น ฉัน ตรงนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ แน่ หัวใจคงจะโดนเธอไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่ เจียนตายทั้ง เป็น
D minor กับคอร์ด G ที่อยู่ในห้องเดียวกันจะเล่นแบบนี้นะคะ
เรียนเดี่ยวใช่
ครับ
เรียนเดี่ยว คือเรียนช่วงเวลา จะสอบเป็นวันไหนคะเป็นวัน
ส่วนคอร์ด A7 ที่แปลกตานะคะ ก็จะเล่นแบบนี้ค่ะ
วันเสาร์อาจจะหลัง 11 โมงครับเพราะว่าน้องเรียนภาษาจีนตอน9โมงถึง11โมง ครับเนี่ยครับเพิ่งเรียนเสร็จแล้วก็
ก็ค่อยๆฝึกกันไปนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ตรงไหนก็ พิมพ์มาในคอมเมนต์นี้เลยนะคะ